เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการลุงแจ่มออนแอร์ครับ
ครับลำรางสีเอี่ยมต่อไปนะฮะผู้ใหญ่ทำสกปรกเด็กจะมาช่วยทำให้สะอาด
ลำรางสีเอี่ยม ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ทำออกมาจากบ้านออกมาจากโรงงานออกมาจากห้างออกมาจากที่ต่างๆนะครับก็มารวมกันที่ตรงนี้แหละแล้วก็เกิดน้ำเน่าเสียใช่ไหมฮะเด็กๆนักเรียนเขาก็มาช่วยกันในการที่จะทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับลองไปดูนะครับว่าเด็กๆทำอะไรกันต่อไป
เชิญครับ
เราเองเนี่ยตรงนี้ผู้ปกครองเดินในวันเป็นพันๆคนนะคะเพราะต้องมาส่งลูก
อืม ค่ะ
ทั้งไปทั้งกลับ ก็ได้นำเสนอปัญหาตรงนี้ค่ะบวกกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
นะคะตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาเลยไล่มาอย่างเวลาน้ำท่วมทีเนี่ยคลองบางนาอันนี้จะเชื่อมต่อลงคลองบางอ้อนะคะออกออกออกเอ่อคลองบางนานะคะออก
ค่ะ
คลองบางอ้อก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเราตรงวัดบางนานอก
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันมีปัญหามากเพราะว่าทั้งโรงเรียนก็ดีนะคะทั้งวัดศรีเอี่ยมก็ดีแล้วก็ติดกับหมู่บ้านไพโรจน์
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านไพโรจน์นี่ก็คือตัวพี่ก็อยู่ในหมู่บ้านไพโรจน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็หมู่บ้านไพโรจน์นี่ มีตั้งห้าโครงการมีบ้านประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าหลังคาเรือน
อืม
ซึ่ง ได้รับอานิสงส์ไหมจากการทำตรงนี้ได้รับอานิสงส์อย่างมากเพราะการทำตรงนี้ท่านสกอมรนได้นำเสนอนะคะโดยการของงบประมาณของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
มาทำตรงนี้เนี่ยสร้างตรงนี้ก็เรียกว่าเขื่อนดาดท้องคลองเนี่ยได้อานิสงส์มากมาย
ค่ะ
ทางวัดศรีเอี่ยมก็น้ำไม่ท่วมทางโรงเรียนก็น้ำไม่ท่วม
อืม
ทางหมู่บ้านไพโรจน์ก็น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
นะแล้วก็เราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
ค่ะ
ท่านกำลังก็ได้ยื่นยติร่วมกับท่านสกตีสิทธิสิริวัลเขตพระโขนงนะคะจับมือกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วสำนักสำนักระบายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนตลอด แนวเลยตั้งแต่พระโขนงบางนานะคะ ก็คือจะเป็นการพัฒนาคูคลองบางนาของเราอย่างเนี้ยนะแบบบูรณาการ
อืม อืม ค่ะ
ในอนาคตหนึ่งน้ำไม่ท่วม
ค่ะ
สองน้ำก็จะสะอาดแต่คงต้องใช้ระยะเวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม ค่ะ
นะอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ได้แต่เบื้องต้นโดยการใช้น้ำชีวภาพนะคะแล้วก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กรักสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับโรงเรียนโดยเฉพาะท่านอาจารย์บุญปลูก
ค่ะ ค่ะ
นะคะในส่วนของข้าราชการครูแล้วก็เด็กๆนักเรียนในภาคภาคประชาชนแต่ในส่วนของข้าราชการการเมืองอย่างพวกพี่เนี่ยหรือว่าท่านสกอำลนแล้วก็ข้าราชการประจำอย่างท่านผอ.เขตบางนาเนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะเราก็จะมีในส่วนของหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะท่านทัชโรจน์นะคะก็จะเข้ามาดูแลตลอด
อืม
คือมันต้องเชื่อมกันมันต้องช่วยกันทุกฝ่าย
ค่ะ
นะคะแล้วถ้าเราทำยังไงจะให้น้ำมันขาวสะอาดใสทีเดียวคงต้องใช้ระยะเวลาก็คือจะต้องมีการทำให้น้ำตรงนี้มันโฟลว์ก่อน
อืม
นะคะซึ่งขณะนี้ถ้าเกิดว่าเห็นพื้นที่จริงนะคะสักครู่นี้จะดูว่าเรายังมีข้อต่ออยู่ตรงมุมนิดนึงคือตลอดระยะเวลาตรงนี้เนี่ยเราเริ่มทำคือเราเริ่มทำทีละนิดเริ่มตั้งแต่งบประมาณทีแรกเราทำแค่สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นกว่าบาทถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำจากหลังโรงเรียนลำรางศรีเอี่ยมเนี่ยไปได้สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ซอยสองซอยพอมาเป็นงบต่อเนื่องแต่ละปีนะคะ
ค่ะ
อีกสิบเอ็ดล้านคราวนี้เราก็จะทำต่อเนื่องขณะนี้ทำแล้วเรียบร้อยแล้ว
อื มค่ะ
เหลือเหลืออีกนิดเดียวเองค่ะตรงโค้งนิดนึงตรงที่จะออกเลาะออกไปริมถนนบางนาตราดก็คือข้างโรงพยาบาลไทยนครินทร์
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเมื่อวานดิฉันก็ได้ประชุม สภาเขตนะคะก็เป็นช่วงของการพิจารณางบประมาณพอดีประจำปีก็ได้นำเสนอท่านผอ.ไปว่า น่าจะทำต่อนะคะเพื่อให้น้ำมันโฟล์ขึ้นนะคะเพราะน้ำมันโฟล์ไหลเรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่จะทำให้น้ำใสนี่มันไม่ยากละ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็จะติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะตลอดทั้งเส้นของเขื่อนอันนี้ที่ว่าดาดท้องคลองเนี่ย
ค่ะ
เวลาประชาชนสัญจรไปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือผู้ปกครองหรือว่าประชาชนที่อยู่บ้านแม่โรดนะคะก็สามารถที่จะเดินเลาะเส้นนี้ออกไปถึงตรงถนนบางนาตราดเลี้ยวขวาก็บิ๊กไทย
ค่ะ
บิ๊กบิ๊กซีเซ็นทรัลละ
อะฮะ
สะดวกสบายเป็นการเออเขาเรียกไง เอ่อเรื่องของลดมลภาวะต่างๆมลพิษต่างๆไม่ต้องใช้รถไม่ต้องอะไรใช้ได้เดินออกกำลังกายได้ส่งเสริมสุขภาพได้ประโยชน์มากมายนะคะก็บวกกับว่าเราก็จะมีการติดตั้งติดตั้งกล้อง
อืม
ซี ซี ที วี ค่ะเพราะปัจจุบันนี้ถ้าเห็นอยู่จะมีอยู่แล้วอยู่ประมาณสามจุดนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของโรงเรียนศรีเอี่ยม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าหมู่บ้านไพโรจน์เนี่ยเราจะมาติดตรงนั้นไม่ได้เพราะเราเป็นที่เอกชน
ค่ะ
มันมีปัญหาในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกระแสไฟฟ้าต่างๆแต่โชคดีว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นทางเดินลำรางของโรงเรียนศรีเอี่ยมเราก็เลยในส่วนท่านผอ.วิรัตท่านก็ให้ความสำคัญท่านก็จะถามว่าตรงนี้เนี่ยจะติดไหมนะซึ่งโรงเรียนเนี่ยสังกัดกรุงเทพมหานครเราได้รับการร่วมมือและนโยบายที่ดีจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
นะคะก็บอกยินดีค่ะติดได้เลยเพราะว่าหมู่บ้านก็อยากได้แต่มันติดข้อจำกัด
ค่ะ
ท่านก็ให้ติดเพราะว่าเด็กนักเรียนต้องเดินทั้งสองทาง
อ๋อ จะได้ดูเรื่องความปลอดภัย
ใช่ ถูกค่ะก็เลยได้ได้ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นไปก็เลยมีทั้งกล้อง ซี ซี ที วี ซึ่งตรงนี้เนี่ยตลอดแนวเนี่ยเราจะขอเพิ่มได้เพราะว่า
อืม
มีการขอเพิ่มไปแล้วในที่ประชุมเนื่องจากเป็นที่สาธารณะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างอีก
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะเดินออกไปทางนั้นได้ลดเรื่องของน้ำมันมลภาวะมลพิษต่างๆไม่ต้องขับรถไปได้ออกกำลังกายมันมีแต่ได้
ค่ะ
นะคะเราก็เลยคิดว่าในการทำนี้ได้อานิสงส์อย่างแรงมาก
อืม
นะคะก็ คิดว่า
อืม
ครับ
นี่ไม่ใช่แต่คลองจะสะอาดนะ ทางเดินก็จะมีไฟเขาเรียกน้ำไหลไฟสว่างอะ
อืม น้ำไหลไฟสว่างความปลอดภัยเข้ามา
ที่นี่ นะครับที่คลองศรีเอี่ยมข้างหลังเรานี่เองใกล้ๆเรานี่เองนะฮะ
หลังหลังตึกเรา
ครับ
ครับ ก็ถือว่า
แต่ว่าคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์
ครับ
ครับเคยเรียนไหมฮะโรงเรียนนี้
เป็นเด็ก
โรงเรียนวัดศรีเอี่ยมอะ
โรงเรียนวัดศรีเอี่ยมครับ
โรงเรียนเก่าเรานี่เอง
ครับ
ครับ อาจารย์อยู่ไหมฮะอาจารย์ ที่
เดี๋ยว อ่าช่วงนี้เดี๋ยวเราต่อสายคุยกับอาจารย์
รณรงค์เรื่องนี้มากเลยนะฮะอาจารย์บุญปลูกเนินกลางนะครับอาจารย์โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์นี่เองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคลองอาจารย์สะอาดยังครับเนี่ย
ครับ
อะไรนะคะ
คลองอาจารย์สะอาดยังเอ้ยลำรางอาจารย์สะอาดยังครับ ได้ยินไหมฮะ
ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินนะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
หลังจากดำเนินโครงการมาคลองสวย
ครับ
เพราะคลองสะอาดเพราะหนูช่วยกัน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สะอาดแล้วกลับมานี่บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ทำอะไรกันไปบ้างครับก่อนหน้านี้
เอ่อจริงๆโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปีสี่ห้าเป็นต้นมานะคะตอนนั้นมันยังเละมาก แล้วก็ต่อมาเราก็ได้ดำเนินการเรื่อยมาทีนี้ประมาณระยะหลังเนี่ยเราก็ได้ เอ่อ ได้ทำเป็นปูนซีเมนต์คานปูนซีเมนต์นึกออกไหมคะ
อ๋อครับ ครับ
เดิมเลยคือลำรางเนี่ยมันเป็นที่สำหรับระบายน้ำที่ที่น้ำเสียที่จะออกมาในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีอยู่พันกว่าลำรางมันต้องมันเป็นที่ยอมรับอ่ะว่าจะต้องระบายน้ำเสียออกมานะคะทีนี้ลำรางของเราเนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นลำรางดินนะคะแล้วต่อมาลำเบ็ดเป็นลำรางซีเมนต์เนื่องจากได้งบประมาณจากท่านสกท่านหามาให้
อืม อืม
ก็ปรากฏว่า พอเป็นลำรางซีเมนต์แล้วเนี่ยมันเกิดการ ไม่ค่อย flow อ่ะ
ครับ
มันเหมือนอ่างเก็บน้ำอ่ะนะคะ ในที่สุดไอ้พวกแหนมันก็เข้ามาขยะมันก็เข้ามาแล้วก็ประกอบด้วยขยะที่มาเนี่ยมาสองทางคือปลิวมาตามลมกับอีกอันหนึ่งคือคนทำเนี่ยนะคะคือก็บรรดานักเรียนเราผู้ปกครองเราแล้วก็ชุมชนเนี่ยก็มักง่ายกันก็ทิ้งขยะลงไปมันก็เกิดการเหม็นเน่าแล้วก็มียุงมีแมลงวันแล้วก็มีแหนนึกสภาพนะคะว่ามันแย่มาก
ครับ อืม
ตั้งเอ่อโรงเรียนของเราเนี่ยมันเป็นต้นลำรางด้วย
ครับ
นะคะเราเราเราเป็นต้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 นเลยอ่ะ นะคะเราก็ปล่อยน้ำเสียลงของเราแต่ก่อนจะปล่อยน้ำเสียลงเนี่ยเราก็มีบ่อบำบัดน้ำเสียของเราอยู่เยอะพอ พอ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 อะไรอะสอดคล้องกับ ปริมาณนักเรียนของเรานี่แหละเราก็ได้มาตรฐานอยู่
อืม
แต่เมื่อมีชุมชนเข้ามาช่วยทำความสกปรกกันเนี่ยนะคะพอไหลๆไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี เอส บี Design Square ตึกแอมเพิลนะคะแล้วก็มีชุมชนหมู่บ้านไพโรจน์แล้วก็มีชุมชนของสำนักงานเขตบางนาเรื่อยๆไปไหลไปเรื่อยๆจนถึงไทยนครินทร์นะคะ
ครับ
เอ่อทีนี้พอ พอพอเราได้เข้ามาดูแลตรงนี้อยู่ตั้งนานแล้วเมื่อก่อนน้ำใสนะคะตอนที่เป็นดินน่ะ
ครับ
ขยะก็ไม่มีแต่พอมาเป็นซีเมนต์สามารถเดินได้สองข้างทางไง
ครับ
นะคะเป็นเขื่อนดินสามารถเดินได้สองข้างทางพอสกปรกแล้วเนี่ยเราก็ระดมนักเรียนจับมือกับเขตบางนาจับมือกับหมู่บ้านไพโรจน์ จับมือกับสกสขแล้วก็ เอส บี Design Square ว่าให้มาร่วมกันนะคะเราก็ตักแหน ใช้ไม้ไผ่กั้นแหนเป็นช่วงๆและตักแหนขึ้นตักขยะขึ้นให้หมดเลย แล้วก็พบว่าตะกอนดินมันก็มาเยอะนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ให้อาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราเนี่ยเป็นแกนผลิตน้ำชีวภาพเราไม่ใช้อีเอ็ม
อืม ครับ
ก้อนนะคะเราใช้น้ำชีวภาพเนี่ย ใส่ลงไปในลำรางตลอดนะคะทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะใส่ตลอดแล้วก็ตักแหน สลับกับตักออกตักออกนะคะ
อืม
ก็ขณะนี้น้ำก็ใสแต่ช่วงปิดเทอมนี่ก็อาจจะมึนๆหน่อยแหละ
ครับ มึนๆเนี่ยแหละ ทีนี้เรามีแผนระยะยาวยังไง เพราะว่ามีการสร้างกฎเกณฑ์หรือว่าวางเงื่อนไขไหมว่าคนในชุมชนเราเรามีการชี้แจงหรือว่าบอกกล่าวว่ายังไง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเราปล่อยปละคือทำเป็นบางครั้งบางคราวปล่อยปละไปเดี๋ยวก็น่าจะ
อืม ครับ
กลับมาเหมือนเดิม เราวางแผนระยะยาวไว้ยังไงบ้างครับ
วางเราวางแผนระยะยาวก็คือเราจะต้องเอ่อเอ่อสืบทอดตรงนี้นะคะว่าหมู่บ้านไพโรจน์เนี่ยก่อนที่จะปล่อยน้ำน้ำลงเนี่ยก็ต้องมีบ่อดักไขมันด้วย
ครับ
มีบ่อบำบัดน้ำเสียด้วยซึ่งเราก็กำลังประสานอยู่กับ ประธานหมู่บ้านกับ ชุมชนแล้วก็สกเอ่อสขซึ่งท่านท่านต่ายเนี่ยท่านก็มีบ้านอยู่ด้วยนะคะก็ทำยังไงถึงจะให้ชุมชนเนี่ยได้ใช้น้ำชีวภาพในครัวเรือนแทนสารเคมีกันบ้างเช่นว่าเวลาล้างล้างชามเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตอนคืนเนี่ยก็เอาน้ำชีวภาพใส่ลงมาในในซิงค์ท่อน้ำเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
มันก็จะได้บำบัดแล้วก็พอมาถึงปลายทางเนี่ยก็จะน่าน่าจะมีส่วนที่เอ่อเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงเพราะเราทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ต้นลำรางทั้งสิ้น
อืม ครับ
นะคะถ้าต้นลำรางมันไม่ดีแล้วปลายลำรางมันก็ใช้ไม่ได้แต่ปลายลำรางเขาเขาค่อนข้างได้เปรียบเพราะเขาโฟลว์
ครับ
ทีนี้ถ้าของเราไม่ไหลไปทีนี้ตัวที่สองที่เราอยากทำ ก็คือความยั่งยืนตรงนี้ก็คือเราอยากทำเออเหมือนกับใช้หลักการของกังหันชัยพัฒนาเข้ามาช่วยให้มันโฟลว์นะคะ ช่วยช่วยบริหารน้ำช่วยเติมออกซิเจนลงในน้ำให้มันโฟลว์ เนี่ยค่ะสองสองตัวนี้จะช่วยความยั่งยืนขึ้นมาได้ทีนี้ตัวที่สามเนี่ยหลังจากที่มันโฟลว์แล้วอ่ะก็อยากจะได้เอ่อเหมือนกับเขาเรียกคือเราก็ไปยึดแนวพระราชดำริมาครูไปอบรมมาที่โรงแรมในเลิศนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมใช้ท่อ พี วี ซี มาต่อกันให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ลอยลงไปในน้ำพอลอยลงไปในน้ำเสร็จมันก็จะลอยได้นะคะไอ้ท่อสี่เหลี่ยมเนี้ย ก็ประมาณสักเมตรคูณเมตรเนี่ยแหละค่ะประมาณวางห่างกันประมาณ เป็นจุดๆไปจุดละสิบเมตรสิบห้าเมตรไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
พอเราทำท่อ พี วี ซี เนี่ยวางลงไปแล้วเนี่ยเราเอาผักตบชวาลง นะเอาผักตบชวาลงผักตบชวาเนี่ยรากของมันเนี่ยมีฤทธิ์ในการบำบัดน้ำเสีย
โอ้ย เหรอ
ครับ
ฮะ
แต่ตัวของมันถ้ามันเต็มไปหมดเลยเนี่ย แสงแดดไม่สามารถส่งลงส่งเอาส่องลงไปในน้ำได้
ครับ
เพราะจะทำให้เกิดน้ำเน่าและเกิดการแน่น
อืมครับ
ฮะ
เกิดเป็นมลพิษอีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นแนวที่ครูไปไปอบรมมาจากแนวในหลวงเนี่ยครูเห็นก็ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์แล้วก็
ครับ
work มาก เมื่อเดือนที่แล้วไปดูที่มัธยมวัดสิงห์แล้ว
อืม
work มากที่ว่าเขาสามารถสกัดผักตบชวาให้อยู่ใน ในขอบเขตที่ที่เราต้องการน่ะ
ครับเอาละครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
เดี๋ยว
เออสามตัว
ต่อ
อ่าครับ
เนี่ยครูว่า work เลยเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวไว้
เปิดเทอมจะลุย
ครับ
ว่างๆเดี๋ยวไปเยี่ยมดูกันดีกว่าลุงแจ่ม
กันเนี่ย
เอเจคังครับ
เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณ
อาจารย์ครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ ครูบุญปลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอืม
นะครับ อาจารย์บุญปลูกเนินกลางครับ
ครับ
ก็ ถือว่าสุขภาพจิตก็ดีขึ้นมาด้วย สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นมาด้วย
อืม
อะไรคือตามขึ้นมาดีหมดทุกอย่างเลย
ครับ
เพราะว่าคือมีความร่วมมือร่วมใจกันในการบำบัด
ครับ ถ้าใครทำดีอย่างนี้อยู่
ฮะ
โทรมาได้เครือข่ายบางนาจะตามไปดู
ครับ ตามไปดูลงไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมอื่นได้เป็นตัวอย่างกันครับ
ตามไปดูนะฮะ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ใช่ ครับ
มีเรื่องของการเตือนภัย เมาแล้วขับรถตกถนนนี่ก็ต้องมาเตือนกันนะ
อืม ครับ
ครับใกล้สงกรานต์ด้วย เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ